ลูกสาวสิหาแนวอยู่แนวกินจ้ะ <laughs> ไปกินแลง อ้าวติดแล้ว กวดต้อมๆไว้ลูก เดี๋ยวเอารถมาแก่เอา
ได้แล้วบ่ ได้แล้ว เอ้า <laughs> อุ๊ยไฟอย่างไฟ
ให้ลูกสาวกับลูกชายตกไว้ท่าได้สี่โตอีหลีพอแล้วติไผสวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะผู้ใดลูกบอก
สวัสดีค่ะ
ไผก็บอกเพิ่นนะ
<laughs>
สาวเวิงพี่น้องพอดีหยุดเรียนจ้ะอันซื้อบ่าวปุ้ยตั้งให้สาวเวิงแต่ว่าแม่ตั้งให้น้องแพรวันนี้สิพาลูกมาไร่มานาจ้ะกลับมาจากมหาลัยพามาพักผ่อนทงไร่ทงนาแม่น้องไผ่สิมาตัดหญ้าแถวเลาะสานี่ล่ะจ้ะให้มันทำความสะอาดแล้วก็สิเอาหญ้าไปงัวพร้อมลูกสาวสิหาแนวอยู่แนวกินจ้ะ <laughs> ไปกินแลงเฮ็ดหยังลูก
ตกปลาค่ะ
ไปลองเบิ่งลองเบิ่งว่าสิหมานหรือบ่หมานแต่ว่าเครื่องตัดหญ้าแม่น้องไผ่เอาไปซ่อมแล้วก็ลองสตาร์ทเบิ่งแล้วจ้ะติดเรียบร้อยแล้วแต่ว่ามาฮอดนาสิเป็นจั่งใดสิสตาร์ทติดหรือบ่ติดเดี๋ยวลองเบิ่งกันเด้อพี่น้องติดบ่น้อลุ้นกันอ้าวติดแล้ว ฮะ ได้แล้วบ่
ได้แล้ว
เอ้า โอ้
ปวดแม่
น้องไผคือว่าปลดให้ โอ้ย ไอ้แป้งคือหมานแต่ว่า สิได้กินย้อนอยู่ เอ้า ได้กินย้อนอยู่
นั่นแหละ
นั่น ได้ตัวหนึ่งแล้วพี่น้อง เอ้า ตัวเหี้ยอีก เครื่องตัดหญ้าก็สตาร์ทบ่ติดจ้ะ จะเป็นน้ำหยังตัดไปตัดไปก็ดับ
สวัสดีครับผมหลวงพ่ออีสานเมืองหน่อยครับ
เลิกโรงเรียนแล้วจ้ะ เลยพาออกมาหน้า พูน สาววึงตกปลาอยู่ทางพุ่น เป็นแต่ได้จักโตบ่ล่ะลูก นี่จ้ะ ได้ตัวหนึ่งแล้ว ใหญ่เติบ สิได้กินแลงอยู่ตัว แม่น้องไผ่ตัดแล้วแล้วจ้ะ วันนี้สิใส่ลูกชายเด้กวด โอ้ คือเก่งแท้เนาะ กวดต้อมๆไว้ลูก เดี๋ยวเอารถมาแก่เอา ได้อีกจักโตไปแพ้ เอา เป็นตาได้อิ่มกันบ่ล่ะลูก บ่มานก็ไปสาใหม่ สานี่ก็ปลาหลายอยู่ แต่ว่าสิมีฝีมือบ่เท่านั้นล่ะ ปลาหลายโตใหญ่อยู่ พอได้ปิ้งอยู่ น้อง น้องไผ่คือว่าปากบ่เว้าแน่นอน ป๊าด คนเก่งแหม บ่เว้าเลย <laughs> บ่บ้อนบ่หยังเลยติลูก ให้มันได้จักสามสี่โตพู้นล่ะ
โอ้ย
จั่งสิอิ่ม โตเดียวบ่พอแหล้ว
เรื่องเดินเนี่ย
เป็นตาคือบ่ลูก
บอ
<laughs> ปะเฮาย้ายสาเถาะ ย้านบ่ได้กินแลง ปะ ไปสาทางล่าง ไปสาพ่อเซียงจ้ะ สานี่ได้อยู่ตัวหนึ่งแต่ว่าก็สิใช้เวลาจักหน่อย ไปเอาสาทางล่างพู้นล่ะปะ
อันนี้ย้ายสาแล้วค่ะ ว่าสาที่สอง ได้บ่ไอ
ใช่ใช่ครับ
<laughs> หันหน้ามาแหน่ <laughs> เอามันคือบ่กิน เอาหมดแล้ว โอ้ อุ๊ย เอาหลุด <laughs> หวี หลุดซ้ำ โอ้ <laughs> ได้แล้ว ปะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ปื๊ด ปลาเข็งใหญ่ อุ๊ย ถอดแหม ถอดจั่งใด
ไปฟังคุณแล้ว
ถือย่างกลับไปกลับมาเนี่ย
แมช
หวี
อาจจะสุ
สามตัวก็พอละ แม่บอกว่าสามตัว
ผมไม่ผ่าน
อู้ เส มึงสิปลดให้ อุ๊ย ได้แล้วค่ะ เอาขึ้นไปไผ อุ๊ย ปลาอิหยังนี่
ปลานิ่นครับ
อุ๊ย โอ้ ปลานิล ไป ตัวที่เท่าใดไผ
ตัวที่สามแล้วครับ
<laughs> ไปเอาไปปลดค่ะ ใน อุ๊ย หลุด ได้แล้วค่ะ
แล้ว
หวี
ตัวคือหลาย
<laughs> ปลานิลน้อย ปลาอิหยังนี่ ปลานิลน้อยอีกแล้ว อุ๊ย ปล่อยมันซะ
เฮ้ย
ได้อีกแล้วค่ะ อุ๊ย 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 ปลา อุ๊ย ปลาอิหยังไผ
ปลานิ่นครับ
โอ้ นี่ <laughs> เอาปลด
นี่จ้ะผลงาน แม่น้องไผ่ไปในบ้านอยู่ พอดีมีธุระจ้ะก็เลยเข้าในบ้าน ให้ลูกสาวกับลูกชายตกไว้ท่าได้สี่โตอีหลีพอแล้วติไผ่พูน <laughs> ตากล้อง เอาฝากพี่ฝากน้องนะลูกไอ้แพ้มานั่งพี่ <laughs> เอาฝากพี่ฟัง
คลิปนี้มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับ ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อครับ
เอาแพ้
เอ้า บ่ใครก็ฝากแล้วไง
เออเอาค่ะคลิปนี้ก็ฝาก เป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์จ้ะโดนๆลูกสาวมาบ้านก็เลยพาออกมาพักผ่อนสมองซื่อๆดอกจ้ะเรียนหลายเครียด <laughs> เอาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า